พี่หมูมองปฏิกิริยาของจีนยังไง ของรัสเซียยังไง มันจะมีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสามชาตินี้ยังไงต่อไปในอนาคต
คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์คือผลประโยชน์ถ้าจีนก็กดลูกคิดแล้วไม่คุ้มจีนก็ไม่ทำทุกประเทศเชื่อผมเถอะคุณอย่าไปเรียกร้องความยุติธรรมคุณอย่าไปเรียกร้องอะไรให้มันปวดเหนื่อยนะครับถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์นะ กับเขาคุณอย่าไปคาดหวังอะไรครับแต่ถ้าคุณวางตัวให้มีผลประโยชน์กับใครก็ตามนะคาดหวังได้ นี่คือภูมิรัฐศาสตร์ ส่วนเวเนซุเอลาเนี่ยต้องจับตาอย่างนี้ครับอันนี้คือข้อคิดนะนี่คือครั้งแรกที่สหรัฐจับตัวผู้นำแต่ไม่ได้ส่งทหารเข้าไปบุกไปยึดถูกไหม ในประเทศเวเนซุเอลาตอนนี้เนี่ยไม่มีทหารสหรัฐแปลว่าอะไรครับแปลว่าสหรัฐคุมเกมได้จริงไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ
นั่นคือสิ่งที่น่าจะเป็นเหตุผลเบื้องหลังที่พี่หมูวิเคราะห์นะคะ แต่ว่าเบื้องหน้า และก้าวต่อไปนะคะ what next สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อปฏิบัติการนี้ Operation Absolute Resolve นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ผลกับทางภูมิรัฐศาสตร์จะเป็นยังไง ผลกับด้านภูมิเศรษฐศาสตร์หรือว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะคะ ภูมิรัฐศาสตร์ก่อนค่ะ พี่หมูคะ ในพื้นที่นั้น ก็ว่ากันเป็นเขตอิทธิพลที่จีนที่รัสเซีย ไปมีการลงทุนมาก แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยที่พี่หมูบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่สหรัฐต้องเปิดปฏิบัติการนี้นะคะ พี่หมูมองปฏิกิริยาของจีนยังไง ของรัสเซียยังไง มันจะมีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสามชาตินี้ยังไงต่อไปในอนาคต
ถ้ามองจีนกับรัสเซียก่อนแล้วกันนะครับรัสเซียเนี่ยตอนนี้เขาก็ไปเหนื่อยกับยูเครนอยู่นะแล้วเขาคงจะไม่สามารถที่จะมา รัสเซียไม่ใช่สหภาพโซเวียตดังนั้นรัสเซียเนี่ยเขาคงไม่ถึงขั้นแบบ จะมา ตั้งใจที่จะมาแถวลาตินอเมริกาขนาดนั้นเอาพูดตรงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือรัสเซียก็คงจะกลับไปโฟกัสหรือไปทำอะไรกับยุโรป ทำให้ทำให้ทำให้ยุโรปเนี่ยภาวะผวังสหรัฐก็อาจจะต้อง หันมาดูยุโรปบ้างไหมอะไรเงี้ยอ่าเพราะตอนนี้สหรัฐก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยสนใจยุโรปใช่ไหม ปล่อยมันครับปล่อย จริงๆมันก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งของแผนเขาเหมือนกันนะครับยุทธศาสตร์ที่เขาระบุไว้นะครับว่า ผลประโยชน์ครับเขาเรียก transactional strategy คืออะไรรู้ไหมฮะก็คือว่า อย่างยุโรปเนี่ยจะให้ผมช่วยใช่ไหม คุณต้องเพิ่มงบประมาณ เพิ่มเพื่ออะไรครับซื้ออาวุธผม นี่เลยนี่ก็เรียกทฤษฎีผลประโยชน์แลกกัน อันนี้ถูกเขียนไว้ในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของแผนยุทธศาสตร์ฉบับใหม่ของสหรัฐนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ย รัสเซียจะหันไปทำอย่างนั้น ในประการหนึ่งแล้วรัสเซียก็คงจะต้องหันมาวุ่นวายกับการ เรียกว่ารักษา รายได้ตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็พอพอสหรัฐไปยึดน้ำมันสเวเนเนี่ยผมว่ารัสเซียก็จะเหนื่อย จะเหนื่อยในมุมนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่า รัสเซียบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับใครเยอะรู้รักษาตัวรอดไปก่อนดีกว่าไหมตัวเองก็ยังเหนื่อยอยู่เลยนะตอนนี้ฮะ ตอนนี้จีนครับ เหมือนกันฮะจีนก็คงจะไม่ไม่ได้มีนโยบายที่จะไปแทรกแซงอะไรกับลาตินอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าจีนเนี่ย มันมีคำหนึ่งที่ผมผมอยากจะพูดถึง เมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้บ่อยเนาะจีนใช้เนาะเราเราใช้กันบ่อยเนาะเมื่อก่อนเราจะมี economy เดิมก็ economy of scope economy of scale แล้วเราก็มี economy of speed speed นี่คือความเร็วนะคือจีนเขาเก่งใช่ไหมการค้าเนี่ยปุ๊บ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  ผมว่าต่อไปจะมีจะมี military of speed ครับ บุกสองชั่วโมงยึดจับได้แล้ว
ความรวดเร็ว
อันเนี้ยมันมันเป็นครั้งครั้งแรกๆที่เราเคยเห็นนะครับแป๊บเดียวจับได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับ แล้วเราเราอย่าไปเข้าใจอย่างบริบทเดิมนะครับบริบทเดิมที่สหรัฐสมัยก่อนเนี่ยเขาแทรกแซงลาตินอเมริกาเป็นว่าเล่น
ค่ะ
ไม่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หกสิบอะไรแถวๆนั้นนะเพราะสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย สหรัฐเขาทำนวมตำรวจโลกอันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับเขา เอ่อ ไม่ได้เจอจีนแบบนี้สมัยก่อน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่กลับมา จับตัวมาดูโรวันนี้ บริบทมันจะแตกต่างกับการจับตัวที่บางหลายคนไปเปรียบเทียบนะ นอริเอกาครับก็คือเป็นผู้นำของ จำไม่ได้ประเทศอะไรนะ นิคารากัวป่ะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจประเทศนี้ถูกหรือเปล่านะ ปานามาครับโทษทีไม่ใช่นิคารากัว เฮ้ยประเด็นมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นหรอกครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้สังเกตไหมฮะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บโลกทั้งโลกรู้หมดเลยครับ ทันทีเลย โหถ่ายทอดกันแบบ นาทีต่อนาทีเลยนะสมัยก่อนมีไหมฮะสมมติถ้าสหรัฐไปบุกเนี้ย พรุ่งนี้คุณค่อยรู้อ่ะ เผลอๆมาลืนนี้ด้วย ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็ประการที่สองคือ เดี๋ยวนี้ก็ ต่อให้คนรู้นะแต่สหรัฐก็ไม่ค่อยสนใจแล้วตอนนี้ นโยบายเขาคือ จะกฎผิดกฎหมายต่างประเทศระหว่างประเทศจะผิดกฎหมายแล้วจะธรรมนูญอะไรเขาก็ไม่ไม่ก็ไม่เห็นก็จะสนใจเลยเลยอ่ะ ผมว่า โลกมันก็จะมาอยู่จุดที่ว่า ผมถามงี้ดีกว่า คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics เนี่ย เราอย่าไปวิ่งหาอะไรรู้ไหมครับทำไมมันมีไม่เห็นมีเหตุผลเลยทำอย่างนี้ไม่ถูกอ่าไม่ไม่ถูกไม่ผิดไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมผมตอบคำเดียวครับ ภูมิรัฐศาสตร์คือผลประโยชน์ครับ อะไรก็ตามที่กดถ้าจีนก็กดลูกคิดแล้วไม่คุ้มจีนก็ไม่ทำเชื่อผมดิ แม้แต่เมืองไทยก็เถอะ ถ้าจีนกดแล้วไม่คุ้มเราก็จะเสร็จเหมือนกัน ถ้าเราทำตัวไม่เป็นนะ นะครับเดี๋ยวเช่นเดียวกันครับ ทุกประเทศเชื่อผมเถอะ คุณอย่าไปเรียกร้องความยุติธรรมคุณอย่าไปเรียกร้องอะไรให้มันปวดเหนื่อยนะครับ ถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์นะ กับเขา คุณอย่าไปคาดหวังอะไรครับ แต่ถ้าคุณวางตัวให้มีผลประโยชน์กับใครก็ตามนะ คาดหวังได้ นี่คือ ภูมิรัฐศาสตร์ครับ ถูกไหม คือผมบางทีผมก็ฟังนะ เนี่ยมันไม่ถูกไม่ผิดไม่ไม่ไม่มีประโยชน์หรอกครับไปทะเลาะกันแน่ดูสหรัฐเนี่ยชัดสุดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อเชื่อมกับที่ผมพูดว่าทำไมไม่ไม่บุกเกาหลีเหนือเห็นไหม กดลูกกดเครื่องคิดเลขแล้วไม่คุ้ม ไม่ต้องใช้ควอนตัมคำนวณหรอครับไม่ต้องใช้ เอ ไอ ด้วยเอาแบบเครื่องคิดเลขคาเนี่ยคาสิโนเอ้ไม่ใช่คาซิโอก็ไม่ได้นะของจีนญี่ปุ่นนะ นะไม่รู้ฮะคือประเด็นก็คือ มันคือผลประโยชน์ครับ มันคือผลประโยชน์โดยแท้เลยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ย ทฤษฎีอะไรไม่เท่ากับทฤษฎีผลประโยชน์ของชาตินั้นๆถ้าคุณจะเรียกให้สวยงามคุณก็จะเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะเรียกให้มันตรงที่สุดคือผลประโยชน์ของเขาอยู่ตรงไหนอะถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วไม่คุ้มก็เหมือนสหรัฐทำมาอยู่ดีๆอะครับเปลี่ยนแปลงจากตัวตำรวจโลกมาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะ ก็เพราะอะไรครับเพราะกดลูกคิดแล้วไม่ใช่ลูกคิด <laughs> ติดนะติดรุ่นผมเนี่ย กดเครื่องคิดเลขแล้วมันไม่คุ้ม
ค่ะ
งั้นเราเปลี่ยนกลยุทธ์ดีกว่าเห็นไหมฮะ ชัดเจน ดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมว่าจีนจะทำยังไง จีนก็เหมือนกันครับ กดเครื่องคิดคิดลูกคิดเนี่ยนี่จีนเนี่ยกดเครื่องคิดจริง เราก็ สิ่งที่ผมเชื่อว่าจีนอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปเลยรู้ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ย คลำหินข้ามทาง ช้าๆได้พร้าเล่มงามนี่คือสไตล์จีนใช่ไหมแล้วก็ช้าๆเอาเศรษฐกิจนำ ตอนนี้จีนต้องคิดใหม่แล้วนะ เนี่ยฮะดูสิฮะลงทุนไป หกหมื่น กว่าล้าน นะครับแล้วก็เป็นผู้ซื้อน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของเวเนซุเอลามีผลประโยชน์กับเวเนซุเอลาสูงสุด มันมีอันไหนช่วยได้ไหมครับแล้วแถมส่งทูตไปอีกนะ บางคนเขาแซวเป็นยมทูตอ่ะ บางคนเขาแซวนะไม่ใช่ผมนะผมผมไม่ได้แซวนะ คือ ผมถึงบอกว่าตอนนี้จีนต้องคิดใหม่เลยนะว่าถ้าคุณยังยืนยันเอาแต่การค้าอย่างเดียวนะ ไหวไหม แต่ถ้าคุณคิดว่า สมมติอย่างประเทศเนี้ยปล่อยไปประเทศอื่นๆอย่างเช่นนะผมยกตัวอย่างประเทศอิหร่าน สำคัญไหมฮะเพราะอะไรฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ จีนได้ประโยชน์จากรัสเซียบุกยูเครน เพราะยูเครนยูเอ่อรัสเซียเนี่ยเป็นตัวล่อเป้าแทน แล้วก็ซื้อเวลาให้จีน อิหร่านก็เช่นเดียวกันถูกไหมครับ ก็เป็นตัวล่อเป้าสหรัฐให้จีน ลองเปลี่ยนใหม่เลยครับถ้าโลกเราวันนี้นะ สหรัฐล้มอิหร่านได้ รัสเซียเป็นเพื่อนกับสหรัฐสมมุติ คุณว่าจีนเหนื่อยไหม โอ้โหผมว่าจีนเนี่ยกลายเป็น เป้าอยู่คนเดียวเลยอะนะเป็นสนามเป้าเลยอะเนี่ยคุณขับไปเห็นชัดเลยมาจากไกลเลย เชื่อผมไหมมันจะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ถ้าคุณเป็นจีนคุณต้องคิดแบบนี้เลยว่าเอ้ย แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ จีนต้องคิดหนักแล้วว่าอิหร่านจะทำยังไงต่อไปตอนนี้เพราะอิหร่านตอนนี้ก็ ปริมๆเหมือนกันนะ เหมือนเหมือนกันนะว่าไอ้การประท้วงประท้วงมันเริ่มจุดติดเพราะว่าคนเราอะนะครับ อะไรไม่สำคัญเท่าไหร่รู้ไหมฮะปากท้อง ถ้าคุณเจอเงินเฟ้อเยอะคุณเจอความเดือดร้อนนู่นนี่นั่นสารพัดสารพันนะ โอกาสสูงมากครับที่ระบบการปกครองอะไรก็ตามนะครับ มันจะล้ม พูดไปเถอะฮะจริงๆทฤษฎีมันง่ายมากเลยครับ ถ้าปากท้องเอาไม่อยู่นะ ระบบการปกครองไหนก็ไม่ดีหรอกครับ เชื่อผมไหม ลองใหม่ฮะถ้าสมมติว่านี้นะถ้าคนอเมริกันแบบจนมากแล้วรัฐบาลไม่ช่วยนะไม่ไม่แจกเงินให้เยอะๆนะแล้วมีประท้วงกันเยอะแยะไปหมดคุณคิดว่าระบบอเมริกาจะอยู่ได้ปะ ก็น่าคิดเห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่า วันนี้ จีนต้องคิดถึงให้น้ำหนักกับอิหร่านเยอะๆนี่ประการที่หนึ่ง ว่าอิหร่านอย่าเพิ่งแตก อย่าเพิ่งล้ม นะครับส่วนเกาหลีเหนือก็เลี้ยงไปก็แบบที่ผมพูด นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเยเมน เยเมนแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งเห็นไหมฮะมันมีที่แยกตัวแต่แต่ยังไม่นานาชาติยังไม่ได้ยอมรับนะครับยกเว้นอิสราเอลคือโซมาลีแลนด์ ได้ยินไหมฮะโซมาลีแลนด์ก็เป็น รัฐทางเหนือ ของประเทศโซมาเลีย ซึ่งอยู่ทางแอฟริกาเหนือ คำถามคืออย่างนี้ครับว่า วันนี้ถ้าเราไปดูนะ ถ้าเราจะเดินสมมุติถ้าจีนเนี่ยจะนำเข้าน้ำมันหรือส่งสินค้าไปยุโรปต้องผ่านทะเลแดง ผ่าน คลองสุเอซ ถ้านึกออกนะฮะตามผมเนี่ย ทะเลแดงเนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรรู้ไหมฮะ ต้องผ่านดินแดนโซมาลีแลนด์ที่อยู่ทางใต้ คุณล่องเรือมาอย่างเงี้ยโซมาลีแลนด์จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแอฟริกาเนาะแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นตะวันออกกลางถูกไหมครับ ตรงข้างบนคือเยเมนครับ แล้ววันนี้ ใต้ของเยเมนอ่ะก็คือทางเหนือของถ้าคุณแล่นเรือ มันก็คือประกาศตัวแยกแยกแยกออกมาเป็นรัฐอิสระแต่ยังไม่สำเร็จนะครับแต่เขาประกาศแล้วก็คือเซาท์อาระเบีย มันบังเอิญหรือเปล่าฮะลองสังเกตดูนะทำไมมันมามันมาประกาศอิสระภาพกันพร้อมกันเนี่ย แล้วมันมากาศอยู่ตรงเนี้ยฮะอารมณ์อยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติจีนเนี่ยต้องเอาน้ำมันจากตะวันออกกลางมาผ่านอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เอาสินค้าไป ยุโรปก็ผ่านตรงนี้ คุณว่าจีนลำบากไหม คิดดูเลยฮะ จีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องพลังจำนวนพลังงานนะครับตอนนี้ ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะแต่สำคัญกว่าคือขนส่งเนี่ยทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าจีนปล่อยอิหร่านไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวล่อเป้าหนึ่งนะ หายไปตึงนะแล้วมันต่อไปมันจะกลายเป็นจีนนะสิ มันจะสำคัญกว่านั้นอีกคืออะไรครับความมั่นคงทางพลังงานในตะวันออกกลางด้วย นี่อย่างที่สองนะครับ ที่ที่จีนต้องรักษาเอาไว้ นะ เพราะฉะนั้นผมว่าหมากเนี้ยจีนเขาเขาเขาคิดหนักนะเขาคิดหนักมาก แต่ผมเชื่อว่าอิหร่านเนี่ยจะต้องได้รับการสนับสนุนสูงจากจีนทางใดทางหนึ่งเราจะรู้หรือเราไม่รู้ นะครับเพราะมันมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์กับจีนมากกว่ารัสเซียเยอะ
ค่ะ
รัสเซียก็ก็มีบ้างแต่แต่ยังไม่เท่ากับจีน ส่วนส่วนเวเนซุเอลาเนี่ยต้องจับตาอย่างนี้ครับ นี่คือครั้งแรกอันนี้คือข้อคิดนะนี่คือครั้งแรกที่สหรัฐจับตัวผู้นำแต่ไม่ได้ส่งทหารเข้าไปบุก ไปยึด ถูกไหม ในประเทศเวเนซุเอลาตอนนี้เนี่ยไม่มีทหารสหรัฐ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสหรัฐคุมเกมได้จริงไหมเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะคุณน่ะไม่เหมือนกรณีที่คุณบุกรัฐเอ่ออิรัก คุณบุกลิเบีย คุณบุกซีเรีย อย่างเงี้ยคุณส่งทหารไปเลยไงคุณยึดเลย อย่างเงี้ยคุณมีอำนาจเหนือแน่นอน แต่กรณีนี้ไม่ใช่นะครับคุณแค่จับ คนมาสองคนเองอ่ะคนเดียวเองอ่ะ คำถามคือว่าแล้วถ้าสมมติผู้นำคนใหม่เขาไม่ยอมเข้าข้างสหรัฐล่ะสมมติ สหรัฐจะทำยังไงครับส่งคนไปจับใหม่ไหม ตอนนี้จะเป็นเอา อัลฟา ดีซอลไหม เออ หรือไง ไม่ง่ายแล้วนะครับเพราะครั้งเขารู้แล้วไง ครั้งที่แล้วคุณทำยังไงไงคราวนี้ ทุกคนรู้หมดแล้วไง ก่อนหน้านี้คุณทำได้ คำถามคือถ้าสมมุติว่าข้างในมันเรียบร้อยจริงนะ ตั้งข้อสังเกตนะหนึ่ง เขาต้องตั้งพรรคฝ่ายค้านนางมาเรียเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลใหม่แล้วสิทำไมไม่ใช่อะครับ เออทำไมไปตั้งรองประธานาธิบดีที่มันก็เป็นพวกเดียวกับมาดูโรนะ คุณว่าแปลกไหม
อืม แล้วก็ยังลุกขึ้นมาคัดค้านการกระทำของสหรัฐอยู่เลย
เอออันนี้น่าคิดมั้ย เออเห็นไหม แปลกไหม แสดงว่าเขายังไม่ได้คุมเหนือ ทำไมถึงคุมไม่ได้เพราะว่าคุณแค่จับตัวผู้นำไปแค่นี้เองแต่คุณไม่ได้ส่งทหารไปยึดนะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกับบริบทในอดีตทุกครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเป็นจีนสมมุตินะ
อืม
ผมก็ยังอ่าโอเคคุณจับคนนี้ไปอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่งเสริมคนที่เป็นรองประธานาธิบดีใหม่ก็ได้ เอาใหม่ แล้วเราก็พยายามที่จะแบบ ดันอ่ะ แล้วก็เตะ ต่อสู้กับ ซี ไอ เอ แล้วกันอ่ะ ซี ไอ เอ ในนั้นก็เยอะนะอ่ะตีจีนบอกเอามั่งอ่าของเราเป็น ไอ ซี เอ มั่งก็ได้อ่ะเปลี่ยนมันเอออะไรมั่งกันแข่งกับ ซี ไอ เอ ของสหรัฐแล้วกันแล้วก็ แข่งกันอะไรครับ แข่งกัน สนับสนุน เหมือนสงครามตัวแทนอ่ะ คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะพี่หมู
เออเอาเป็นไปได้ไหมน้องเป็นไปได้นะแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บสมมติว่าผู้นำขึ้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้เอื้อสหรัฐขนาดนั้นนะ สิ่งที่สหรัฐพูดก็อาจจะไม่จริงก็ได้เนี่ยก็อย่างนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะมันเร็วเกินไปที่จะตอบคำถามนี้ ว่าจีนจะทำยังไงกับรัสเซียคืออย่างน้อยก็ยังมีเกมให้เล่นอยู่บ้าง แต่ดูจากสิ่งที่ผมเห็นนะ เพราะสหรัฐยังไม่ได้ยึดครองเวเนซุเอลาได้ทั้งหมด แค่จับตัวหัวโจกอะก็อารมณ์อะ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าหัวโจกไม่อยู่แล้วอะ ที่เหลือจะต้องล้มไปอะ อันนั้นก็แล้วแต่คุณจะเชื่อ ผมไม่รู้
ค่ะ
อันนี้อันนี้น่าคิดนะ ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าจีนจะทำสองเรื่องใหญ่ๆส่วนจีนจะจะจะทำอะไรกับไต้หวันไหมอันนี้ก็ต้องมาคิดเอาเองเพราะว่าวันนี้ผมผมก็ตั้งคำถามเฉยๆว่า ถ้าจีนเข้าไปยึดไต้หวันไปจับตัวไต้หวันอะไรแบบนี้อารมณ์อย่างนั้นนะไปที่ยึดไต้หวัน
ค่ะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผมว่าเขาคงไม่ทำหรอก ผมว่าจีนเนี่ยเขาอยากจะรวมแบบสันติมากกว่า แต่ว่าสิ่งที่จีนจะต้องทำแน่ๆคือ อาจจะต้องสู้เฮือกสุดท้ายในเวเนซุเอลา ในการแต่งตั้งอำนาจผู้นำ หรือจัดตั้งเลือกตั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประการที่สองคือจะต้องพยายามค้ำยัน อิหร่าน เพื่อเพื่อเพื่อ เหตุผลในเชิงยุทธศาสตร์ในเชิงพลังงาน นะ แล้วก็ถ้าบทสรุปตรงนี้ก็คือการบุก เวเนซุเอลาของสหรัฐเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจภูมิรัฐศาสตร์พอสมควรเลย แต่มันก็เป็นไปตาม มอนโรด็อกตรินสอง ที่อยู่ภายใต้แผนฉบับใหญ่ของเขาถูกไหมครับ National Security Strategy ของเขา เพราะฉะนั้นโลกต่อไปเนี่ยผมว่ามันอาจจะยิ่งแบ่งชัดขึ้นไปอีกนะ หลังบ้านสหรัฐก็อาจจะ ปลอดคนนอกมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับส่วน ฝั่งอื่นเนี่ยสหรัฐก็จะไปยุ่งน้อยลงเหมือนที่ทำกับยุโรปหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด นะ ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าผมรัสเซียผมไปโฟกัสที่ยุโรปของผมเองนะ เป็นหลัก สมมตินะฮะให้ scenario จีนไปโฟกัสที่ เอเชียเป็นหลักแล้วกันกับแอฟริกา อเมริกาใต้เราก็ยังมีเปรูมีอะไรของเราใช่ไหมฮะบาซงบราซิลอะไรอยู่นี่ มันไม่ใช่ว่ายังไม่มีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บโลกเราจะเกิด Romance of the Three Kingdom สามก๊กครับ ไม่ใช่สามก๊กหรอสามก๊กนี่สามทวีปด้วยนะ นี่ฮะผมว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ